ก๊อกน้ำมันคาบู สี่หนึ่งหนึ่ง รั่ว ทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ ถอดสายสวิตช์ออกก่อนนะครับ ถอดน็อตสองตัวที่คาบูตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดน็อตออกมาเลยนะครับ ถอดสายน้ำมันด้วยนะครับ ดึงเลยนะครับ แล้วก็ถอดสาย ลูกเร่งด้วยนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับแบบนี้นะครับเอาถุงใส่ กันฝุ่นนะครับ ห่อไว้นะครับ น้ำมันจะซึมตรงนี้นะครับที่ก๊อกน้ำมันนะครับให้ถอด น็อตสองตัวนะครับ ออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หรือมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ วิธีใส่ลูกยางก็แบบง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ มันมี รูใหญ่สามรูนะครับ ให้เอารูใหญ่ใส่ใน ตรงนี้นะครับที่นูนๆนะครับเห็นไหมครับ ให้รูเล็กมาอยู่ฝ่ายนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ทางนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเลยนะครับ เราใส่ก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ก็ใส่น็อต หมุนพอตึงมือพอนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับดูนะครับปิดเปิด เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติใช้งานได้จริงเลยนะครับ